ไปยัง จะพาไปเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายค่ะ
ซื้อมะพร้าวกะทิ เดี๋ยวเราไปดูมะพร้าวกะทิกัน
ร้านไหนเนี่ย
ตรงนี้ มีหรือเปล่านี่จะมีหรือเปล่า
ตอนนั้นค่ะ
จะมี
มันจะมีสองราคาถามกันว่าหัดทานหรือว่าทานทานประจำอยู่แล้ว
ไม่เคยทานเลยค่ะ
จะลองไหมผมเอา
อยาก
ใช่
แนะนำเอาจากลูกเล็กก่อน
ลองค่ะอยากลอง ค่ะ
เผื่อเดี๋ยวมันไม่ถูกเป๊กเรา
ค่ะ <laughs>
จะได้ บอกมาอย่างเดียวจะเอาเลย
คนละครึ่งครับ
เราได้มาแล้วนะคะมะพร้าวกะทิ มีผลไม้เยอะแยะเลยจ้า
มะพร้าวนี่จะรับเฉพาะกระสวนเพราะฉะนั้นเราไม่ไม่ไม่ กัน
หลังจากที่เราได้กะมะพร้าวกะทิมาแล้วนะคะ
แล้ว ร้อยห้าสิบบาท
ก็จะเดินดู เรื่อยๆว่ามีอะไรน่าสนใจอีกไหม <laughs> โซนนี้ก็จะเป็น ผลไม้เยอะแยะไปหมดเลย
หอมขนุนมาก
นี่ค่ะ
เลี้ยวซ้ายครับ
ตลาดน้ำดอนหวายนี่คือส้มโอเยอะมาก ส้มโอเยอะแยะเลย
สำหรับโปรแกรมเรือรอบทิศเที่ยวนี้เตรียมความพร้อมกันแล้ว ท่านใดที่สนใจกันแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญเลยนะจ๊ะจองบัตรกันตรงนี้ได้เลยจ้ะ
วันนี้เป็นวันหยุดคนค่อนข้างเยอะนะคะ โอ้ ส้มโอเต็มเลย อ่ามีรถด้วย ไปทางไหน ไปไหนทางไหนต่อ
ไม่รู้
มีมะยงชิด
มะพร้าวพร้าวสดจะพร้าวน้ำหอมลูกละสิบบาทสิบบาทจ้า สิบบาทสิบบาทจองทานได้เลยนะจ๊ะ
ได้ค่ะได้จ้าใช้เสร็จได้จ้า นี่ไงก็มะพร้าวกะทิใช่ไหม
อืม
เออ
ลูกใหญ่
อืม
นี่เราถือไป
เออ
ยี่สิบบาท
อืมมะเขือเทศ
เกิดเทศนะกิน
นี่อะไรอ่ะ โอ้ อะโวคาโด
เชอรี่นะครับพี่ชิมได้ครับหวานกรอบครับ
เพิ่มเติมเลยนะคะคุณน้อง จะซื้อเหรอ เดี๋ยวจะพาไปดู ริมแม่น้ำท่าจีนวันนี้บรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อนด้วย โอ้ นี่ไง มีให้อาหารปลาด้วย วัดดอนหวาย ตอนนั้นที่มาลอยกระทงอ่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้ก็เป็นแพ ที่เขา เป็นร้านอาหาร
นู่นนู่นปลาเต็มเลย
ไม่ให้อาหารปลาด้วย ตอนนั้นเขาก็ นั่งเรือนะคะ ค่าเรือคนละสามสิบบาทนี่แหละ ไปแล้วก็กลับ
ไอ้เผือกไงจะมอนดูไอ้เผือก
อ๋อ มีเรือ
สีเหลืองอ่ะ
ยาย ขายของ ปลาสวาย เห็นไหมคะ เยอะเลย <laughs> จ้า
ติมหลอด
ได้ไอติมหลอดมาแล้วค่ะ
เคยกินไหมเคยกินไหมตอนเด็กอ่ะ
ห้าแท่งยี่สิบบาท อ่า นี่ น่ากินจังเลย
ไป
ก็ อันนี้คนเข้าคิว ซื้อไอติมมะพร้าวนะคะ คนเยอะมากเลย
ต้องทำบุญกันแหละคุณโยม
แวะทำบุญวัดดอนหวาย
นะเรามีพระพุทธเป็นสรณะเป็นที่พึ่งพระธรรม
ทางออกเราก็จะมาจอดรถในวัดนะคะ
เป็นสรณะเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเรามากราบ
แล้วก็จะไปนั่งกิน ไอติมในรถก่อนกลับห้องนี่ไง
ไหว้คุณของพระรัตนตรัยกัน นะทั้งสามรัตนะกันในวันนี้
นี่ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอติมแท่ง
ไอติมหลอด
ไอติมหยอดเหรอ
หลอด
ไอติมหลอด
อืม
เราจะแวะกินไอติมก่อน แล้วก็ค่อยกลับห้องกัน อืม
พอเด็กเขาเป็นถ้าเป็นสีแดงก็ได้ฟรีหนึ่งไม้
ทำไมอ่ะ
อ้าว จริงๆ
เพราะว่าเหรอ
อืม
อะไรสีแดง
เนี่ย ไม้ต้องไม้แดงไง
อ๋อเหรอ
อืม ไม้แดงได้ฟรีหนึ่งไม้ไม้เขียวได้ฟรีสามไม้
เหรอ แกว่าเหรอ
ตอนเด็กไม่เคยกินเหรอ
อ่ะ
อืม
วันหยุดเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะคะ วันอาทิตย์ ก็มา คนเยอะแต่ก็ สนุกดีค่ะ